อ่าก็สวัสดีครับ สมาชิก TikTok ของสอพิณแก้วรับสอนวิชาหูทิพย์ อ่าวันนี้ มา ด้วยเนื้อหาสาระของ วรรณยุกต์ดนตรีที่อยู่ในเพลง สายชล สายชลเป็นเพลงดัง เมื่อโอ้ สามสิบปีมาแล้วนะโดยประมาณนะสามสิบปีมาแล้ว เมื่อมองดูสายน้ำวน เมื่อมองสายชล ที่ไหล ลิน อ่ะ ก็สอพิณแก้วอายุก็สิบหกกับหลังหันนะ สิบหกกว่ากว่ากว่าไปห้าปี นะครับก็เพลงก็ต้องเพลงแบบนี้แหละเออ ยกตัวอย่าง ให้ฟังว่าอ่าเรากำลังนำเสนอวิชา หูทิพย์หูทิพย์ทางดนตรีเพราะหูทิพย์ทางดนตรีก็ ก็คือ การฟังวรรณยุกต์ เมื่อก่อนเราฟังเพลงเราฟังที่ทำนอง ทำนองเพลงเมื่อมองดูสายน้ำวนแล้วก็ว่าเพราะนะเออเพลงนี้ได้ยินเสียงตาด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 า แล้วก็แล้วกัน เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมาจากวรรณยุกต์ดนตรี อ่าซึ่งก็คือเสียงดนตรีในคีย์นี้แหละในคีย์ที่ คีย์ที่กำลังใช้ปากเป็นเครื่องดนตรี <laughs> นะครับเพราะปากปากเราของมนุษย์ทุกคนเนี่ยลิ้นกล่องเสียงทั้งหลายเนี่ยคือเครื่องดนตรีที่ธรรมชาติให้มา ครับก็จะมีอยู่คีย์เดียวซึ่งเป็นธรรมชาติของเครื่องดนตรีอยู่แล้ว เครื่องดนตรีที่ชิ้นไม่ว่าเปียโนเนี่ยเปียโนเขาเลือกเล่นในคีย์ต่างๆได้แต่ในขณะที่กำลังเล่นอยู่นั้นเขามีแค่คีย์เดียว คีย์คีย์ที่กำลังเล่น ภาษาทางการเรียบเรียงเสียงประสานเขาเรียก concert key นะครับไม่รู้ว่าตรงกับคีย์อะไรก็แล้วแต่ ประมาณนั้นอันนี้คีย์ของเครื่องดนตรีของมนุษย์เราเครื่องดนตรีธรรมชาติเนี่ยก็มีอยู่คีย์เดียวคือคีย์ที่เปล่งเสียงออกมานั่นแหละ นะครับ ใช้ เสียงวรรณยุกต์ใดเสียงวรรณยุกต์ก็คือจะลำดับที่ของเสียงนั่นแหละนะครับเวลาเราไล่สเกล ในคีย์ต่างๆก็เพื่อจะดูลำดับที่ของเสียงในคีย์นั้นๆซึ่งทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ในคีย์ใดก็ตามมันก็มีอยู่เจ็ดบวกหนึ่งลำดับนั่นแหละนะครับนี่ก็คือความหมายของวรรณยุกต์ดนตรี นะครับ เมื่อเราฟังทำนองเพลงเมื่อมองดูสายน้ำวนเมื่อมองดูสายน้ำวน เราได้ยินแต่ดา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 สมัยก่อนเราฟังเป็นทำนองแล้วก็แล้วก็แล้วกันไปเออเพราะดีนะ แต่ถ้าฟังแบบ วรรณยุกต์ดนตรีก็คือรู้เลยว่ามาจาก เสียงที่เท่าไหร่ นะครับ ยกตัวอย่างนอกเรื่องแต่เรื่องเดียวกันที่เราพูดคำว่ากินข้าว นะเราได้ยินคำว่ากินข้าว แต่ถ้าเราเราเข้าถึงแปลว่าเรารู้ว่าคำว่ากินข้าวนั้นน่ะมาจากคำว่ากอตัวอักษรกอไก่สระอีนอกินขอโทอาวอกินข้าว นะครับคือนอกจากได้ยินคำว่ากินข้าวแล้วรู้ด้วยว่ากินข้าวเนี่ยประกอบขึ้นมาจาก อักษรใดบ้าง เช่นเดียวกันเมื่อเราได้ยินเสียง เพลงสายชล วันนี้มาในเพลงสายชล เมื่อมองดูสายน้ำวนเราได้ยินทำนองเพราะนะเราได้ยินเนื้อเพลงว่าเมื่อมองดูสายน้ำวนนะ แต่ถ้าเราในทางดนตรีเราก็รู้ด้วยว่ามาจากวรรณยุกต์ หรือเสียงลำดับที่เท่าไหร่ นะครับเมื่อมองดูสายน้ำวน ห้าหนึ่งสองสามห้าหนึ่งห้านะห้าเพราะเพราะเพราะเสียงเสียงมันต่ำ ห้าไม่ใช่หาหาเหวอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะเอาเอาว่าเลขห้าแต่ว่ามันออกออกตามวรรณยุกต์มันก็เลยออกเป็นห้า ห้าหนึ่งสองสามห้าสาม ห้าหนึ่งสามสองหนึ่งหกหนึ่งห้า ห้าหนึ่งสองสาม ห้าสาม ห้าหนึ่งสามสอง หนึ่งหกหนึ่งห้า ห้าแรกเนี่ยเป็นเสียงต่ำนะฮะห้าสามห้าสามนั่นเป็นห้าห้าปกติ นะห้าหนึ่งสองสามห้าสามห้าหนึ่งสามสองหนึ่งหกหนึ่งห้า ครับ วรรณยุกต์ลำดับที่ห้าหนึ่งสองสามห้าสามห้าหนึ่งสามสองหนึ่งหกหนึ่งห้าเนี่ย ถ้าอยู่ในคีย์ใด ก็ไปดูตาราง ถ้าไม่รู้ว่า จำไม่ได้หรือไล่ลำดับไม่ได้ก็เอาแบบ low level เลยคือไปเอาตารางรายชื่อ ที่อยู่ในคีย์ต่างๆมาดู เช่นกรณีคีย์ยอดนิยมคีย์ C คีย์ C คือคีย์ที่มีสมาชิกลำดับหนึ่งชื่อโด โดเรมีฟาซอนโดเรมีฟาซอน หนึ่งสองสามสี่ห้าโดเป็นหนึ่งเรเป็นสองมีเป็นสามฟาเป็นสี่ซอนเป็นห้า นะครับ นี้ห้าต่ำห้าหนึ่งสองสามก็ ซอนต่ำ ซอนถ้าเป็นเครื่องดนตรีเปียโนซอนที่อยู่ด้านซ้ายของโด ถ้าห้าห้าปกติก็คือซอนที่อยู่ด้านขวาของโดโดที่ต่อจากซอน นะฮะ หาหนึ่งสองสามซอนที่มาก่อนโดซอนมาจากทางซ้ายเสียงดนตรีเขาจะต่ำจากซ้ายไปขวานะครับต่ำไปหาสูงซ้ายไปขวา หนึ่งสองสามห้าสามห้าหนึ่งสามสองหนึ่งหกหนึ่งห้า นะครับหนึ่งคราวที่แล้วบอกไว้แล้วว่าถ้า เทียบไม่ได้ก็เทียบหาเพลงสรรเสริญพระบารมีอ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งนะเพลงสรรเสริญพระบารมีหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งทีนี้เอาเปลี่ยนเป็นเพลงสายชลก็อ่าหนึ่งสองสาม ห้าสามห้าหนึ่งสามสองหนึ่งหกหนึ่งห้า จะอยู่ในคีย์ใดๆก็ไปดูสมาชิกรายชื่อนะครับวิธีที่เข้าถึงบอกแล้วว่าไปเอาลำดับที่ต่างๆนี้ไปดูในรายชื่อคีย์หรือไปไล่จากลำดับที่คีย์ที่อยู่ในสมองความจำหรือไล่เรียงเอาว่านะครับมีมีสามวิธีในการที่จะได้รายชื่อสมาชิก เพราะฉะนั้นจะมีประกอบด้วยสององค์ความรู้หรือองค์ความสามารถองค์ความสามารถที่หนึ่งคือไล่เสียงได้ ไล่เสียงได้แล้วจำแนกแยกแยะว่าเป็นวรรณยุกต์ใด องค์ความรู้ที่สองก็คือ ไล่เรียงลำดับได้จากสมาชิกที่ได้ถอดจากวรรณยุกต์ที่ถอดมาได้นั้นว่าเป็นอยู่ใน คีย์ใดแล้วได้ตัวโน้ตใดบ้าง ทั้งหมดทั้งปวงนี้ ไม่ต้องมีตัวโน้ตบรรทัดห้าเส้นมาอยู่ตรงนี้เลยแล้วผมก็ไม่ได้อยู่นั่งอยู่ที่เครื่องดนตรีแล้วนะครับต่อจากนี้ไปก็จะเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วล่ะนั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ของผมนะด้านหลังมีไวโอลินแขวนอยู่นะครับเอ่อเวลา ออกไลฟ์สดผมก็จะเห็นอ่าเนี่ยเวลาผมมองมองที่หน้าจอผมจะเห็นตัวกลับนะแต่ท่านอาจจะเห็นเป็นตัวตรงแต่เดี๋ยวเวลาผมจะเอาคลิปนี้ไปใช้ผมก็จะไปพลิกอีกทีจากซ้ายไปขวาทำให้ผมมองเห็นภาพตรง นะครับอันนี้หัวข้อวรรณยุกต์ดนตรีที่อยู่ในเพลงสายชล ครับ เอ่อ เพลงเดียวกันคราวที่แล้วมีเพลงใจรักคราวนี้มาเพลงสายชลโดยมีเพลงหลักคือเพลงสรรเสริญพระบารมี ท่านท่านฟังแค่สองสามเพลงไม่พอนะครับ ผมก็ได้แต่มาเล่าให้ฟังทีละเพลงทีละเพลงแล้วก็ก็คงบอกวิธีสอนไม่ได้เพราะเพราะเรื่องนี้ จะสอนให้ทำนี่เวลานี้ขณะนี้พูดมานี่หลายนาทีละ นะครับก็ทำแต่ได้แล้วเราเอามาเล่าให้ฟังว่าเออถ้าเพลงนี้นะมีวรรณยุกต์ใดบ้างเพลงนี้นะมีวรรณยุกต์ใดบ้างแล้วก็สำหรับรายชื่อคีย์ รายชื่อของสมาชิกของเสียงเจ็ดบวกหนึ่งลำดับในแต่ละคีย์ซึ่งมีสิบห้าคีย์นะครับคีย์ C หนึ่ง หนึ่งคีย์แล้วคีย์ทาง sharp หนึ่ง sharp ไปยันเจ็ด sharp อีกเจ็ดคีย์ทางแฟลตหนึ่งแฟลตไปยันเจ็ดแฟลตนะอีกเจ็ดเพราะงั้นรายชื่อสมาชิก ทั้งหมดจึงแตกออกไปได้ถึง สิบห้าคีย์ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในคีย์ใดๆก็ตามล้วนแล้วแต่ใช้วรรณยุกต์ดนตรีหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งลำดับนี้เท่านั้น นะครับ เวลาผมออกเสียงผมออกเสียงได้คีย์เดียวคีย์ธรรมชาติคีย์จากปากของผม นะครับตา ดาดาดาเมื่อมองดูสายน้ำวนเมื่อมองสายชลที่ไหลลิน ห้าหนึ่งสองสามห้าสามห้าหนึ่งสามสองหนึ่งหกหนึ่งห้า เอาละครับวันนี้ก็ คงจะจบสาระ ที่นำเสนอในวันนี้ก็คือวรรณยุกต์ดนตรีที่อยู่ในเพลงสายชล จบลงเท่านี้มาแบบ low level <laughs> ก็คือเอากระดาษแล้วก็ ทำป้ายมาแล้วก็มาโชว์ข้างหน้านี้เลย <laughs> High Techno Low Technique ครับก็หวังว่าท่านสมาชิก TikTok ทุกท่านคงจะได้ไอเดียอะไรแล้วถ้าสนใจจะ ศึกษาเรียนต่อก็ติดต่อประสานเข้ามานะครับหาชื่อผมไม่ยากหรอกเนาะสอพิณแก้วเนี่ย หาหาในช่องโน้นช่องนี้ช่องนั้นช่อง U ช่อง F ก็แล้วแต่เราว่าไปนะครับ ก็ไม่ก็จะอากูเลยก็ได้นะครับสอพิณแก้วได้ได้เอาละครับไว้มีอะไรก็ประสานกันเข้ามานะครับเพราะเรื่องพวกนี้อันนี้มาเล่าให้ฟังเฉพาะว่าในเพลงใดมีวรรณยุกต์ใดเท่านั้นเองแต่ถ้าท่านจะจะจะเข้าถึงจะมีใจรักจะศึกษาก็ประสานกันเข้ามานะครับ อ่า วันนี้จบเพียงเท่านี้บายบาย